วิบากกรรม น้ำเมามหาโทษ ปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ ล้วนเกิดจากความวุ่นวายสับสน ความชั่วร้ายกลับกลายเป็นสิ่งดี ความเลวกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม สิ่งที่ผิด กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูก แม้กระทั่งการดื่มสุราของมึนเมา กลับกลายเป็นสิ่งที่โก้เก๋ หรือคิดไปเองว่าเป็นการดื่มเพื่อเข้าสังคม ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว การดื่มสุราของมึนเมานั้นเป็นการฆ่าตัวเอง และยังฆ่าบุคคลรอบข้างทางอ้อมอีกด้วย สุราหรือของมึนเมา จึงจัดเป็นสิ่งเสพติดที่อันตรายอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสโทษของการดื่มสุราหรือของมึนเมาไว้6ประการคือ 1. เสียทรัพย์ 2. ก่อการทะเลาะวิวาท 3. เป็นบ่อเกิดแห่งโรค 4. ทำให้เสียชื่อเสียง 5. ไม่รู้จักอาย 6. ตัดทอนสติปัญญา คนที่ดื่มและเสพของมึนเมา ได้ชื่อว่าทำผิดศีลข้อ 5 เมื่อใกล้จะละโลก ก็จะเห็นกรรมนิมิตที่ตนเองทำไว้ และมีคตินิมิตดำมืดสนิท ดึงดูดไปเกิดในมหานรกขุมห้า ในมหานรกขุมที่ห้านี้ จะมีลำธารน้ำกรดไหลทอดยาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งน้ำกรดเหล่านี้ เกิดมาจากสัตว์นรก ที่เป็นอดีตผู้ผลิตน้ำเมา ได้อ้วกออกมาจนเป็นลำธารน้ำกรดสีดำร้อน ถ้าอดีตชาติเป็นผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่ ก็จะไปเกิดอยู่ในปล่องภูเขาน้ำกรดขนาดใหญ่ ตัวของสัตว์นรก ก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกัน ถ้าเป็นผู้ผลิตรายย่อยซึ่งมีหลายราย ก็จะไปเกิดรวมกันในภูเขาขนาดย่อม ไล่เลี่ยต่างกันตามอำนาจกรรม เหล่าสัตว์นรกที่เป็นอดีตผู้ผลิตนี้ ต่างก็จะอ้วกออกมาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนเป็นจำนวนมาก โดยไม่มีช่วงเวลาที่หยุดการผลิตเลย น้ำกรดสีดำร้อนนี้ ก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างยิ่ง จนกว่ากรรมจะเบาบางลง ร่างของสัตว์นรก ก็จะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆส่วนพวกที่เป็นผู้ขายรายใหญ่และรายย่อย ที่ทั้งขายและดื่มเองด้วย ก็จะไปเกิดในบ่อพัก ที่มีเอาไว้รองรับน้ำกรดร้อนที่ไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาน้ำกรด ซึ่งได้มาจากผู้ผลิตรายใหญ่ สัตว์นรกจำนวนมาก ต่างแออัดยัดเยียดกันอยู่ในบ่อพัก บ่อพักแต่ละบ่อ จะมีหลายขนาดตามอำนาจแห่งวิบากกรรมที่แต่ละตนได้ทำมา เช่น บ่อพักขนาดเดียวจุสัตว์นรกได้1ตัว บ่อรวมขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามารถจุได้10ตัวถึง100ตัว และขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก สามารถจุสัตว์นรกได้นับล้านตัวทีเดียว ถ้าสัตว์นรกพยายามดิ้นรนหลบหนีขึ้นมาจากบ่อพัก ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้หอกทิ่มแทง ให้กลับจมลงไปอีกมิให้ขึ้นมาได้ ต้องทนทุกข์ทรมานเวียนว่ายเวียนเกิดเช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เป็นอดีตนักดื่มน้ำเมา เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะถูกเหล่านายนิรยาบาลจับตรึงกับพื้น แล้วนายนิรยาบาล ก็ใช้กระบวยเหล็กร้อนตักน้ำกรดสีดำร้อนจากลำธารน้ำกรด จากนั้น ก็จะนำน้ำกรดมากรอกใส่ปากของสัตว์นรกจนเต็มท้อง น้ำกรด ก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกแหลกเหลวจนตายในที่สุด สัตว์นรกจะตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วตายนับครั้งไม่ถ้วน สัตว์นรกอดีตผู้ดื่มน้ำเมาทั้งหลาย จะถูกจับกรอกน้ำกรดสีดำ จนกระทั่งแออัดยัดเยียดเต็มพื้นที่ไปหมด สัตว์นรกบางพวก เป็นอดีตเจ้าของบริษัทโฆษณาขายน้ำเมา เมื่อมาอยู่ในมหานรก ก็จะมีแต่ความหวาดกลัวระคนสับสน อยู่ๆ ก็ถูกขวดน้ำเมาเหล็กสีดำร้อนขนาดใหญ่ ที่ตนเองเคยรับทำโฆษณา ร่วงหล่นตกลงมาใส่ร่างจนแหลกเหลวตายในที่สุด ต้องเวียนตายเวียนเกิดอย่างสยดสยองอยู่เช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เป็นนักคิดออกแบบโฆษณาของมึนเมา เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะปวดหัวอย่างหนัก เพราะในสมัยที่เป็นมนุษย์ ได้ใช้หัวสมองคิดอย่างหนักในทางที่ผิด หัวจึงบวมหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด หัวก็จะแตกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และตายในที่สุด หลังจากนั้น ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อรอรับทุกข์ทรมานในทันที บางพวก อดีตเคยเป็นนายแบบโฆษณาของมึนเมา เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะถูกนายนิรยบาลจับถลกหนังออก แล้วนำน้ำกรดสีดำร้อนมาเทบนร่างของสัตว์นรกนั้น จนร่างแหลกเหลวและตายในที่สุด อดีตนายแบบและนางแบบก็เช่นกัน จะถูกเหล่านายนิรยบาลมารุมล้อมจับสัตว์นรกให้นอนหงาย และจับถลกหนังออกทั้งเป็น แล้วนายนิรยบาล ก็นำน้ำกรดสีดำร้อน มาเทบนเนื้อสดๆของสัตว์นรก เพื่อให้น้ำกรดกัดละลายเผาไหม้ จนกระทั่งเหลือเพียงคราบสีดำเท่านั้น ถ้าเป็นอดีตผู้ให้การสนับสนุนและเผยแพร่การดื่มน้ำเมา เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะปวดตาทั้งสองข้างเป็นอย่างยิ่ง ดวงตาจะปวดทะลักขยายออก เพราะเคยเป็นผู้สนับสนุนเผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป แล้วในที่สุด ดวงตาของสัตว์นรกก็แตกระเบิดออก น้ำกรดสีดำก็ไหลออกมากัดกินร่างของสัตว์นรกจนแหลกเหลวตายในที่สุด เมื่อสัตว์นรกหมดกรรมจากมหานรก ก็จะวิ่งหนีผ่านการจับกุมของนายนิรยบาลไปได้ในที่สุด โดยวิ่งผ่านทะลุมหานรก เข้ามาสู่ภายในอาณาเขตของอุสธนรก ซึ่งจะมีเหล่านายนิรยบาลทั้งหลายมายืนปักหลักรอรับอยู่ สัตว์นรกจะถูกจับตัว และลากตัวไปโยนลงในแม่น้ำกรดสีดำร้อนสายใหญ่ เหล่าสัตว์นรก ต่างก็พยายามแหวกว่ายในน้ำกรด ได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนักเวียนตายเวียนเกิดนับครั้งไม่ถ้วน และนี่เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยของทัณฑ์ทรมานในมหานรกขุมนี้ ซึ่งยังมีทัณฑ์ทรมานอื่นๆอีกมากมาย เราจะสังเกตว่า ในมหานรกขุมที่5นี้ มีการทรมานสัตว์นรกในทุกรูปแบบ เนื่องจากวิบากกรรมในสมัยที่ตอนเป็นมนุษย์ได้มีการผลิต จัดจำหน่าย และเสพสิ่งมึนเมา จนทำให้ร่างกายจากเดิมที่มีไว้เพื่อสร้างบุญสร้างบารมี กลับถูกสิ่งเสพติดมึนเมามาทำร้ายระบบภายในร่างกายจนเสื่อมประสิทธิภาพ และตายก่อนวัยอันสมควร เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ยังติดสิ่งเสพติดมึนเมาต่างๆ ก็ควรเลิกอย่างเด็ดขาด หรือถ้าใครที่ยังไม่เคยดื่มหรือเสพก็อย่าไปลอง ควรรักษาสรีระยนต์นี้ไว้ให้ดี เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ
หากใครใจมองต้องไป อบาย